สวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้กับเต๋อลูกพ่ออาจหัวล้าน มื้อนี้มีดินสวยนะครับ วิวงามครับบรรยากาศดี อยู่บ้านเขาภูวง ตำบลคำบ่อ อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนครนะครับ วิวสวยครับ เห็นวิวภูเขา วิวภูเขางาม ไปชมแปลงกันเลย นี่คือด้านหน้าแปลงนะครับ หนึ่งงาน หนึ่งล้านสี่แสนบาท ที่ดินอยู่ที่ บ้านตาดภูวง ตำบลคำบ่อ อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร หนึ่งงานในราคา หนึ่งล้านสี่แสนบาท ติดถนนลาดยาง ติดถนนลาดยาง วิวภูเขาสวย บรรยากาศดี บรรยากาศเยี่ยมนะครับ วิวงาม ด้านหน้าติดถนน ลาดยาง ด้านหน้านี่ กว้าง สิบเอ็ด เมตร ด้านข้างกว้าง สี่สิบสี่ เมตร พร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับ บ้านเพิ่นก็ มีบ้านหนึ่งหลังยังไม่เสร็จนะครับ เพิ่นเอาให้เลยกับห้องน้ำด้านหลัง วิวด้านหลังก็ติดภูเขา ด้านหน้าก็ติดภูเขา วิวสวย วิวสวยดินสวย ด้านหลังติดภูเขา มันยกเอาบ้านให้นำเลยนะครับ หลังหนึ่ง ยังสร้างบ่แล้ว ด้านหน้ากับวิวภูเขา เหมาะสำหรับทำบ้านพักผ่อนนะครับ บ้านพักต่างอากาศ บ้านพักตากอากาศ ติดภูเขาวิวสวย คือด้านหน้านะครับ สิบเอ็ด เมตร ติดถนนลาดยาง เดี๋ยวไปชม พาไปชมด้านข้างกันนะครับ เพิ่นเอาให้บ้านนำครับหลังหนึ่ง ยังสร้างบ่แล้วดอก มีห้องเก็บของ มีห้องน้ำนำครับ เหมาะสำหรับสร้างบ้าน ชมบรรยากาศบ้านพักอากาศนี่โอ้สวยเลยครับ ด้านหลังก็ติดภูเขา มีมีบ้านพักด้วยหนึ่งหลัง แล้วก็มีห้องน้ำชมมุมด้านหลังกันครับ นะครับ มุมด้านหลัง บ้านตาดภูวงนี่นะครับ มันเป็นภูเขาอ้อมหมู่บ้านเลยครับ ภูเขาอ้อมหมู่บ้านตาดภูวง บ้านตาดภูวงเป็นบ้านใหญ่นะครับ เป็นภูเขาอ้อมเลยครับ นี่ครับ คือด้านข้าง ด้านข้าง บ้านหลังใหญ่นี่เพิ่นก็เอาให้นะครับกับห้องเก็บของ แต่บ้านหลังใหญ่นี่ยังสร้างบ่แล้วครับ หนึ่งงานเพิ่นว่าหนึ่งล้านสี่แสนบาท เหมาะสำหรับสร้างบ้านพักผ่อนเลยครับ บ้านมันเป็นภูเขาอ้อม นี่ครับ เป็นภูเขาอ้อมไปเลย บ้านตาดภูวงเป็นภูเขาอ้อมหมู่บ้านครับภูเขาอ้อมมา มันก็อ้อมทั้งหลังเขานำครับ ทั้งหลังก็มีภูเขา ด้านหลังดินแปลงนี่ก็เป็นภูเขา วิวสวยบรรยากาศดีเลยครับ บรรยากาศดีครับ วิวสวย พร้อม พร้อมสำหรับอันนี้เลย เป็นบ้านพักครับ บ้านพักต่างอากาศนะครับ วิวสวย สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด แปด สาม สาม สอง สอง ศูนย์ ห้า สาม หรือเฟซลุงอึดอาดหัวล้าน ขอบคุณครับ